โคตรหนาว ยังหนาวเลย เมื่อกี้ <laughs> ไม่เคยปิ้งไก่กินแบบนี้สักทีเดียวนี่เพิ่งครั้งแรก อร่อยอร่อยเฉย สวัสดียามเช้าณจุดกางเต็นท์แก่งลานรักที่เดิมหลังจากพายุเมื่อคืนนี้ซัดเข้าไป <laughs> ไปเดี๋ยวตอนเช้าก็กินกาแฟกินมาม่าจักหน่อยเรียบๆง่ายๆเนาะเดี๋ยวตอนเย็นค่อยไปทำกับข้าวกันแล้วก็โอปอขอเปลี่ยนแผนจากวันนี้ที่เองจะไปกางเต็นท์บ้านสวนรักฟ้าใช่ไหมโอปอจะขอเปลี่ยนเป็นไปเจ็ดคตเลยเพราะว่าโอปอโทรไปจองเจ็ดคตแล้วเจ็ดคตต้องโทรไปจองเลยจากกางเต็นท์เพราะว่าช่วงเนี้ยเขาจำกัดวันละ300เนาะจุดกางเต็นท์แก่งลานรักตรงเนี้ยคนละ120 บาทต่อวันเนาะ มีไฟฟ้าให้ใช้ โอ้แรงแท้เดี๋ยวต้มน้ำไว้จะพาไปดูบรรยากาศจากนี้เนาะตอนเช้าเผื่อคนยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วแต่คลิปที่แล้วก็ไม่ได้พาดูอะไรเลยนะเพราะว่ามาถึงกางเต็นท์เสร็จทำกับข้าวฝนก็ตกลมพายุมาต้มน้ำไว้ไปพาไปดูบรรยากาศจักหน่อยตรงนี้เป็นลานที่17เลยจ้ะจะมีสไลเดอร์แบบนี้เนาะ เล่นน้ำได้แต่ว่าต้องใส่เสื้อชูชีพตรงนั้นก็ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ทริปนี้ปอยังไม่ได้เล่นน้ำเลยเพราะว่าเมื่อวานนี้ที่ว่าจะเล่นน้ำตอนเย็นกินข้าวอะไรเสร็จจะเล่นน้ำก็ไม่ได้เล่นเพราะว่าฝนมันตกแรงเนาะเล่นน้ำได้หมดเลยแล้วก็อีกฝั่งนึงทางข้างนี้เล่นน้ำได้ไปจะพาไปดู พาไปดูเฮ็ดก่อนอู้ เมื่อวานนี่มันแค่ตุมๆแค่แบบนี่น้อยเองเด้ มันนี่ยังใหญ่เลยไม่รู้เฮ็ดอะไรเด้อดูอ่ะอู้เมื่อวานนี่ดอกมันแค่นี้เองดอกตุมๆแค่นี้
เฮ็ดอะไรเนี่ย
สวยดีแล้วจะเฮ็ดอะไรคอมเมนต์มาเลยจ้ะเฮ็ดอะไรนี่ อุ้ยมีหนอนด้วย จะเฮ็ดอะไร ไม่เชี่ยวชาญ แต่ว่ามันสวยมากเลยอะดอกอย่างใหญ่เลย พามาดูอีกฝั่งทางนี้ฝั่งทางนี้ก็เล่นน้ำได้คือกันจ้ะห้องน้ำก็นี่สะอาดสะอาดมาก ห้องน้ำชายหญิง เฮ้ยมีที่โหนไอ้นี่ด้วยทาซาน เขาเรียกอะไรวะ นี่
ผมจะกระโดดต้อง
เล่ นน้ำได้หมดเลย นาเล่นเนาะตรงนี้เนาะไปเดี๋ยวไปดูตรงนู้นอีกตรงนู้นมันจะเป็นน้ำแบบน้ำไหลลงไปตรงนั้นนาเล่นกว่านี้อีกเล่นได้หมดเลยป้าหน่อไม้
เอาไหม
<laughs> เฮ้ยเองนะ ชกหน่อไม้เขาไปเผาสิเฮ้ยกินได้นะน่ะ
กินได้นี่
กินได้กินได้ไหมไม่รู้เหมือนกันมันดูแข็งๆอยู่ลมลื่นกันนี่ลมลื่น นี่ตรงนี้ หนาวมันจะเล่นน้ำตอนเช้าก็ไม่ไหวมันหนาว
ลงไปแตะหน่อยได้ไหม
ลื่นไหมวะ
เอารองเท้าถอดรองเท้าเลย
ลื่นวะ
ระวัง
ลื่น อู้ยังลื่นเลยดูตะไคร่
ระวัง
โอ้ยโคตรหนาว ยังหนาวเลย
นั่ง
นั่งไม่ได้ตูดเปียก
แช่น้ำ
ยังหนาว น้ำมันเย็นจี๊บเลย
ไปไปไปน้ำมันเดือดแล้ว
เดี๋ยวดิ ลืมไปว่าเองต้มน้ำไว้เดี๋ยวนะมันลื่น
โอ้
ไปน้ำเอง ไปดูน้ำเองเดือดไปแล้วว่ะโอ้นี่ถ้าหุงข้าวต้องใหม่แน่นอนเลยเนี่ย โอ้ย กาแฟดาวนะจ๊ะกาแฟนี่ซื้อมาจากลาวเลยเด้นี่ ซื้อมาอย่างหลายเลยตอนไปลาวมา
จะหมดแล้วใกล้แล้วเพราะ
เหลืออีกแค่4 ซองนี่กินหมดแล้ว ทางกาแฟดิบกาแฟชงกาแฟอะไร
ว่า ไปลาวทุกรอบซื้อมาทุกรอบ
ใช่
ตอนนี้ไม่ได้ไปไงจะหมดแล้ว
ไม่ได้ไปหลายเดือนแล้ว รีบเปิดเด้อด่านลาวนั่นไม่มีกาแฟกินแล้ว มีอยู่อันนี้ก็มีขายอยู่ตามบ้านเองแต่ว่าไม่ได้อารมณ์ไงต้องไปซื้อเอง <laughs> ต้องไปซื้อเองก็ที่ไปเลยมาด้วยเนาะ เพราะว่ากว่าเองจะเก็บเต็นท์ก็นี่เสร็จเราก็ไปต้องไปกางเต็นท์ก็เจ็ดคนต่ออีก กินง่ายๆก่อนเดี๋ยวตอนเย็นเย็นนี่จะทำปลาเผากะปิ้งไก่ถ้าฝนไม่ถล่มแต่เมื่อวานนี้ที่ฝนแรงๆเองก็สามารถทำกับข้าวได้นะจ๊ะสามารถค่ะปิ้งใต้โต๊ะเนาะใครยังไม่ได้ดูไปดูได้เด้อ <laughs> สนุกมากลมแรงพัดนี่เต้นว่าแข็งแรงแล้วอ่ะเต้นแบบ อย่างนี้เลยอ่ะ ว้าย หอมเอาง่ายๆก่อนตอนเช้าเพราะว่าเดี๋ยวเองจะต้องเก็บเต็นท์ไงโอ้ มา ครัวซองกับกาแฟ อุ้ย หอม มีแรง เดี๋ยวขอตัวกินต่อก่อนแล้วเดี๋ยวเก็บเต็นท์จะได้เดินทางไปจุดกางเต็นท์เจ็ดคตต่อไป เก็บเต็นท์แล้วไปจ้าเดินทางไปเจ็ดคตกันคนมาหลายแล้ว ตอนเองมาไม่มีคนเลยตอนนี้คนเริ่มทยอยมาหลาย ลงไปเลยจ้าหุยมีนกด้วยทางขวาทางขวาจอดดูนกก่อนเห็นไหมกล้องน่ะกล้องน่ะ ไม่เห็นดอกนี่
เห็นอยู่เห็นอยู่
อยู่ทางขวานู่นเนาะ
เล็กๆทางขวาตรงน้ำตกนะ
<laughs> ขยับไหม บีบแต่ให้มันขยับ <laughs> อย่าบีบนะอย่าบีบนะ
โรงเรียนโรงเรียน ติดโรงเรียนมาแหละ
เรียนยุทธ
บ๊ายบาย
มาเลยนะ
นี่น่าเรียนน้ำ
ยืนดู <laughs>
<laughs> เออเรียนน้ำ
ตอนนี้โทรศัพท์ไม่มีสัญญาณเองก็ต้องเดาไปเดี๋ยวดูตามป้ายเอา ขับไปเรื่อยๆเนาะ น่าจะทางนี่แหละน่าจะตรงไปนี่แหละ ลองไปดูก่อนหาป้ายไปเรื่อยๆว่าสัญญาณไม่มีเอามาแล้ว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 สัญญาณมาแล้วแน่หายอีกแล้ว เนี่ยมันไม่มีเน็ตจริงๆถูกแล้วนี่ไงป้าย เจ็ดคตโป่งก้อนเส้าเลี้ยวขวา
สบ 1,000
ร้านค้านี่ยังใหญ่เฮ้ยร้านนี้มีของสดขายด้วยอ่ะ
หืม
เองจะดูของอะไรไปไหม มีของสดขายด้วย
นี่ไง น้ำ แข็งอะไร
ร้านเมื่อกี้มีของสดแบบ
ใช่ไหม
แต่ว่าเองจะกินอะไรอ่ะ
ของสุดแบบไหน
เดี๋ยวเองค่อยออกมาซื้อก็ได้ใกล้ๆเองแค่3 กิโล
เอออ่ะไป
ไปเองไปดูเองไปกางเต็นท์ก่อนเราจะไปเที่ยวไหนหาอะไรกินก็ค่อยว่ากันเนาะ เพราะว่ากางเต็นท์ไว้ให้มันเซ็ตอุ่นใจ
ยังอีก อ๋อ
จะบอกทางยังไงดีล่ะก็คือถ้าใครจะมา ก็คือยิง Google Map มาเลยเนาะ <laughs> บอกทางที่ง่ายที่สุดแล้ว
เรามาจากนู่นตอนเรามาจากบ้าน
เลี้ยวขวา
ขับต่อไปอีก 3 กิโลเมตร
อีก3 กิโล
เอ้ยมาง่ายมาง่าย
ถึง
ตรงนี้มีเน็ตอยู่
ตรงนี้มีสัญญาณแล้วเมื่อกี้ไม่มี นี่แหละเอ้าถึงแล้วเหรอ
ซ้ายขวา
ตรงนี้แหละเข้าไปเลยแต่ว่าเองต้องแจ้งเขา ด่านปิดเวลา 2 ทุ่มบอกเขาว่าจะมากางเต็นท์จองไว้แล้ว
มากางเต็นท์นะครับผมจองมาแล้วครับผม
โอ131ค่ะชื่อโอปอโทรมาจองไว้แล้วเมื่อวานนี้เนาะเขาก็จะให้บอกลำดับว่าเองได้ที่ลำดับที่เท่าไหร่ แล้วก็มาแจ้งเขาจะถามทะเบียนรถด้วยเองก็มาแจ้งเขาข้างหน้าโอเค เรียบร้อยเดี๋ยวไปลงทะเบียน ข้างในใช่ไหมเขาบอกเมื่อกี้นี่
ด้านบนครับผม
ด้านบนก็แปลว่าตรงไป
ศูนย์บริการด้านบน
แปลว่าอากาศดีเด่นมีคนมาปั่นจักรยานหลาย
เนินสูงว่ะ ทางมันค่อนข้างแคบนะครับทุกคน้
โอ
ค่อนข้างแคบ
ตกใจหมดเลยลงถนนไปรถ
ไม่เข้ามาด้วยเรากระบะ
ทางเหมือนมีเลนเดียวอ่ะเหมือนถนนเลนเดียวอ่ะ
เราครับ
ใหญ่กว่าถนนเลนเดียวนิดนึงต้องระวังรถสวนเจ็ดโคตรอันนี้ชื่อเต็มก็คือศูนย์ศึกษาธรรมชาติและท่องเที่ยวเชิงนิเวศเจ็ดคต โป่งก้อนเส้า
อู้
ชื่อเต็มเนาะชื่อเต็มยาวมากจะถึงเราอีก900 เมตร
เนาะ
โอ้ซ้ายมือมีจุดชมวิว 1.5 กิโลเมตร
โอเค
เดี๋ยวค่อยมา ไปกางเต็นท์ก่อน
เดี๋ยวเรามาชม
ศูนย์บริการท่องเที่ยวตรงไปเลย
เราจะสถานที่ครับผม โอเค
ติดต่อลงทะเบียน โอ้ก็นี่ก็มีร้านค้าสวัสดิการนี่อยู่ตรงนี้ ไปเดี๋ยวไปลงทะเบียนก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวปอจะพาชมแล้วก็จะได้กางเต็นท์กันเนาะ อ่ะลงทะเบียนเรียบร้อยใช้บัตรประชาชนหนึ่งอันต่อหนึ่งคัน มาสองคนก็ใช้อันเดียวก็ได้แต่ว่ารถหนึ่งคันต้องใช้หนึ่งใบ ก็จะให้อันนี้มาเราเอาไปยืนตรงทางเขา มาเดี๋ยวดูบรรยากาศทางนี้ก่อน โอ้โหเขาไม่น่าเลยขึ้นมาสูง สูงอยู่นะ ก็นี่ค่ากางเต็นท์แล้วแต่เองจะบริจาคเขาจะมีให้ลงชื่อแล้วก็ใส่จำนวนเงินแล้วก็จ่ายตรงนั้นเลยตรงเคาน์เตอร์เลยถ้าจะอยู่ต่ออีกวันก็คือต้องมาแจ้งอีกแต่อันนี้โอปอแจ้งเอาไว้แล้วแล้วก็เดี๋ยวมายืนยันอีกพรุ่งนี้ได้เลขที่9เลย <laughs> แปลว่าพรุ่งนี้คนยังจองน้อยอยู่อ่ะไปเขาไปหาจุดกลางตรงนี้ก็มีร้านอาหารขวามือนี่เป็นร้านค้าสวัสดิการ ไปกางเต็นท์กันไปเลยจ้าลงทะเบียนเรียบร้อยก็ขับรถตรงไปแล้วก็ยื่นนั้นให้เจ้าหน้าที่
ครับผม สองคนครับ
สองค่ะ ค่ะ
อ๋อ ไม่มีครับผมไม่
ค่ะไม่มีค่ะทางฝั่งเนี่ยจะเป็นพวกบ้านพัก
เอ้ยสวย
บ้านพักก็สวยนะ
สวย
ถ้าสมมุติแบบว่ามาแบบ ถ้าไม่อยากกางเต็นท์ก็มานอนบ้านพักก็โอเคนะเพราะว่า
ราคากับโทรสอบถามเอาเด้อจ้ะ
ใช้ได้ จ้ะเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้เด้อ เขามีนะเจ้าหน้าที่เยอะนะเป็นจุดๆเลย โอเคเลือก ที่กางเต็นท์ก่อนนะจ๊ะอุ้ยเมื่อกี้เห็นไก่ด้วยอ่ะ
เราไปฝั่งไหนอ่ะ
ไก่เดี๋ยวขับรถอ้อมนี่แหละดูขับรถดูก่อน
เขาอยู่ฝั่งนู้นกันอันนี้มันแค่ขอบๆนะอันนี้มันริมน้ำหมดใช่ไหม
ไปเดินดูกันก่อนเนาะเองมาช้ามากเลยนะ กางเต็มแล้วอ่ะโอ้นี่ไม่น่าได้แล้วเพราะว่าเองเอารถอ้อมไปทางนู้นดีกว่าเราไปเดินทางฝั่งนู้นฝั่งนี่ไม่มีแน่นอน เองมาดูอีกฝั่งหนึ่งเนาะฝั่งทางนี้น่าจะมีที่ให้กางหลายกว่า ไก่มีไก่ด้วย นั่นไงไก่ ถ้าตรงนั้นไม่มีต้นไม้เลยถ้าแถวนี้จะมีต้นไม้น้อยๆแบบว่ากลางวันอยู่ได้ นี่ก็ดูดีนะ ไม่มีอ่ะ มันไม่พอมันก็ไม่พอ ไม่พอ นี่ก็แอ่งนี่แอ่งเลยแหละฝนตกอ่ะ
เออ
อ่ะสรุปว่าเอาตรงนี้แล้วกันเนาะก็ได้มองเห็นบรรยากาศอยู่รอบๆข้างหน้านี่งามอยู่คือกันแหละอ่ะเดี๋ยวกางเต็นท์ก่อนจะได้ทำกับข้าวกันหิวข้าวอีกแล้ว มาเด้อมาเด้อถึงเวลาทำกับข้าวแล้วมาหุงข้าวก่อนกางเต็นท์เรียบร้อยอาจจะเจียวไข่ด้วยแล้วก็ปิ้งไก่แล้วก็ปลา เผาเกลืออุ้ยหลายเมนูแล้วแต่จะจกออกมาทำอันดับแรกเลยต้องหุงข้าวเดี๋ยวนี้เริ่มหุงข้าวเก่งแล้วเด้
หลายเมนู
หนึ่งข้อ
ข้อเท้า
หนึ่งโอ้โหจะกินไหม แต่คงใส่ตะกล้องอยากกิน ข้อเท้าเดี๋ยวจะเรียกแถวแถวนี่ให้นี่บรรยากาศให้ดูบรรยากาศนิดนึงเนาะข้างหลัง
ฟังนี่คนก็หลายอยู่นะ
อู้หลายเลยแหละ เรียกว่าหลายเลยแหละห้องน้ำอ่ะมีฝั่งทางตอนแรกที่โอปอพาไปใช่ไหมอันนึงแล้วก็มีข้างหลังฝั่งนู้นอันนึง โอ้ฐานก็ก้อนใหญ่แท้ นี่เสียมเด้อทำไมติดโทษตะกล่อง
ตะกองไปเก็บมา
ไปเก็บมาให้ไม่ลืมหมอกเขาเด้อเดี๋ยวหล่น
ลืมแล้วแหละ
ล้ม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  มันเหมือนกิ่งไม้ไม่แห้งเลยนะ
มันห่างเลยรีดใส่
เนี่ยวันนั้นใส่ไว้งี้แหละงี้แหละ วันที่ไปอยู่แก่งลานรักเมื่อวานใส่ไว้งี้แหละ
อ๋อ
เราก็วิ่งหนีฝน
ใช่
ไฟมันคุช่าเนาะมิติใหม่แห่งการเร่งไฟให้มันเขาเรียกว่าบ้านปอเรียกว่าคุแต่ไม่รู้ภาษากลางเรียกว่าอะไรคุคือแบบให้มันแตกให้มันรอดเร็วๆอ่ะนี่ก็คือที่สูบที่นอน <laughs> ที่สูบที่นอน เป็นไง <laughs> เมื่อกี้
ดูท่า คือได้กินอยู่ได้กินอยู่ แรงไหมแรงไหม
แรงแรง
มาให้ดูใกล้ๆดูใกล้
จะติดจะ ดู หมดแรงหมดนี่ ติดแน่ติดแน่
แน่นอนอย่างเงี้ยเอาได้กินอยู่
เหนื่อย
ออกมา
ได้อยู่ ปลา เกลือมีแค่นี้อ่ะไม่รู้พอไหมโอ้โหเกลือมันเม็ดเล็กยังวะ
มันจะเกาะมันนี่
เนาะจะไม่เป็นไรหรอกเอารสชาติ
เคลือบพอมันไม่ใหม่ใช่ไหม
ใช่โอเคอยู่นะได้พอได้อยู่ อุ้ยลืมใส่ตะแกรง ติ๊บไหมนี่ติ๊บไหมนี่
ติดดันลงไป
เฮ้ยเขา อีแม่คุณ พอแล้วอะ น่าจะสุกแล้วนะ
แอปขึ้นบนเลยครับสูง เป็นยังไง ว่าต้องซอย
มา ร้อนอยู่เด่นนี่เนาะ เสียงจวดจัดแล้วจ้ะโอเค
แซ่บปะ
แซ่บแน่นอน
เอา
มาเสียบไก่ เสียบไก่
ระหว่างปลาเผา
ใช่ระวังเองรอปลาเผาก็เสียบไก่อันนี้มักไว้แล้ว
เสียบแน่นอน
เสียบทุกอย่างละ มา เมื่อกี้ลืมพริกไฟแรงเกิน ย่างไก่ไปเนี่ยจวดจัดเอ้ยเอาอันใหญ่มาไว้ตรงกลาง วิเสียงฟ้าร้อง
มันมาอีกแล้ว
ฟ้าร้องอีกแล้วนางแม
ขอสักวันได้ไหม
วขอฝนมาอีกแล้วเขาเรียกอะไรว่านางแมวเรียกฝน ปอไปกันไหนฝนก็ตกกันนั่น เดี๋ยวไปทำแจ่วมีแจ่วซีฟู้ดดอกแต่เอาแจ่วแบบบ้านหนูปอกินอ่ะแจ่วพริกผงแจ่วพริกผงแล้วก็บีบมะนาว
ไปโอ้หอมแล้วว่ะ
หอมหอม อีกไข่เจียว
โอ้โห
เดี๋ยวตอนดึกจะหิว
ข้าวเยอะว่ะ อันนี้สูตรอะไรนี่
สูตรชั้นนี่แหละ เจียวไข่ ปิ้งไก่
จะเอาทันไหมนี่
ทาน
ทันอยู่เนาะ หอมมากเลยทุกอย่างเลยตลบอบอวนเลย
<laughs> ทั้งไก่ทั้งไข่ทั้ง
หิวแล้ว ตากล้องไม่ได้ถ่ายเฉยๆเด้อ มือขวาตากล้องอยู่นี่แล้วนี่
ไม่ได้เด้อไก่ใหม่ตะกองรับผิดชอบ
โอ้ตายพริกไก่พร้อมถ่ายพร้อม
หอม โอปอได้บอกยังว่ากันนี่เขาไม่ได้กำหนดค่าบริการแล้วแต่จะให้ตอนที่เองไป จุดลงทะเบียนน่ะมีหลายก็ให้หลายๆเด้อเขาจะได้มาพัฒนาให้เองได้มาเที่ยวกันงามๆเนาะ
เอาขายเสร็จแล้ว
<laughs> ทอดไข่เป็นโอ้กระเด็นเต็มขาเลย
ร้อนร้อนร้อนระวังระวังระวัง
น้ำมันกระเด็น ไม่เคยปิ้งไก่กินแบบนี้สักทีเดียวนี่เพิ่งครั้งเลย นี่ตะกล่องปิ้งเด้อ
กินเอง ตะกล้องปิ้งอะไรตะกล้องเดินเพิ่งเดินมา
<laughs> มาทำน้ำจิ้มที่นี่ พริกผง น้ำปลา มะนาวเนี่ยจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าด โอ้ยแซ่บแน่นอนไปตักข้าวก่อน มาจ้ากินข้าวเด้อกินข้าววิวข้างหลังเป็นไงสวยไหม น่าจะสวยอยู่ดอกเนาะมีภูเขาข้างหลังมาขอชิมไก่ก่อนเลย เพิ่งเคยย่างไก่ครั้งแรกเลยนี่แบบนี้ไม่เคยย่าง ใหม่ด้วย <laughs> นุ่ม อร่อยอร่อยเฉย สุดยอดเลย บรรยากาศก็ดีดี น้ำจิ้มจ้ะ ยังไม่ทันกินเลยซีดหรอก แบบน้ำลายมันแตกอะ เปรี้ยว แบบเปรี้ยวจี๊ดเลยอ่ะ สุดยอดอร่อย มา ชิมปลาปลาเผาเกลือ
ขายเท่าไหร่นี่
นี่ตัวละพันพอขายราคากันเองใคร
ตัวละพัน มีคนสั่งไหม
ไม่มี <laughs> สั่งได้เด้อซุกอยู่นะซุกเนาะมาราดน้ำจิ้มเลยน้ำจิ้มแบบนี้ก็อร่อยไปอีกแบบนะเคยกินแต่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ
สั่งได้ตัวละพัน
ขอปลาเพียวๆเด้อกินข้าวทีหลัง ลืมเรียกคนดูกินข้าวมาเด้อมาเด้อกินข้าวด้วยกันเด้อ <laughs> น้ำจิ้มแบบเปรี้ยวได้ใจมากค่อยๆ อย่างงี้เลยเนาะ กินข้าว ช้อนก็ช้อนบ่
อืม
<laughs> ช้อนส้อม ลืมมาจ้ะ ไข่เจียวพอดีกินก็ไข่เจียวเพราะว่าไข่เจียวไม่ค่อยเค็มอ๋ออร่อยมาก โอปอลืมบอกอีกอย่างหนึ่งที่โอปอชอบกันนี่ก็คือว่าเจ้าหน้าที่เด้อเจ้าหน้าที่กันนี่แบบขนาดตาเขาจะเข้มๆหน่อยนะแต่ว่ายิ้มแย้มแจ่มใสดีมากอันนี้โอปอชอบทุกด่านเลยตั้งแต่ด่านแรกด่านที่2เนาะแล้วก็จุดบริการก็พูดจาดีดีมากทริปนี้ก็จะสั้นๆหน่อยเนาะเพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้โอปอมีธุระต้องรีบกลับบ้านก็ทริปนี้ก็จะสั้นมากเลยแหละถ้าเคยดูทริปโอปอจะรู้ว่าทริปนี้สั้นมากเนาะลาไปกับบรรยากาศแบบนี้เนาะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
อือฮึ
Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของโอปอเรารอติดตามชมว่าทริปหน้าโอปอจะพาไปไหนต้องรอติดตามชมด้วยจ้ะคลิปนี้โอปอขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า บ๊ายบาย